เมื่อกี้ครับบอกว่าง่ายเกินไปฮะขอลูกยากๆกว่านี้ฮะ เป็นการยิงทักทายครั้งแรกครับของ UDON LAWYER ครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ครับ ลูกนี้ครับจะเป็นลูกตั้งเตะครับ ลูกนี้เขี่ยออกมาครับให้โทนี่โค้ด โทนี่โค้ดพลิกเล่นครับลูกนี้โยนมาให้อาจารย์สมมาตรครับสุดหล่อครับลูกนี้ทันไหมครับอาจารย์ เอาบอลลงนะครับย้อนขึ้นมาให้อาจารย์ครับอาจารย์บับว่าไงครับ ให้มาให้อาจารย์แม่ลูกนี้ยังตัดไปได้ครับมาที่อาจารย์เนี่ยอยู่ อาจารย์บับอาจารย์บับจะไม่ยิงครับเมย์ลูกนี้อาจารย์เนี่ยตวัดยิงโอ้โห มีตวัดตามน้ำฮะ
อยากถ่ายตรงงอเก้าอี้มาฟัง
มันได้ยืนแสงมันเข้าตาไง มองไม่เห็นหรอก
มาที่เบอร์สิบสี่ครับ แทงมาให้เบอร์ยี่สิบสอง เอออาจารย์เอาออกข้างไปได้ครับ
มีอ้วกแน่นอนอ่ะดูคลิปนี้ โคตรเวียนหัวอ้วกแน่นอนเลื่อนไปเลื่อน
ประกาศอีกรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำกุญแจมอเตอร์ไซค์หล่นหายนะฮะ ที่หน้าเวทีโรงอาหารหนึ่งนะให้มารับด้วยนะครับ เป็นพวงกุญแจมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าครับ ที่ว่าไงครับลูกนี้เล่นเองอยู่ยังกระชากไปได้ครับ ยังผ่านไหมครับยังไม่ผ่านครับ ลูกนี้โยนมาให้เบอร์สิบสองครับยังไม่ผ่านครับเบอร์เจ็ดเก็บไม่ได้ครับ ตรงนี้มาให้เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ล็อกหนึ่งแล้ว โอ้โหลูกนี้จะไขว้ครับแต่ยังไม่ผ่านครับบอลมันลอดขาไปก่อนครับ เอาเมื่อกี้เป็นการหลอกนะฮะ อาจารย์ดูตาหลังครับว่ามีตัวซ้อนอยู่ เปิดมาครับลูกนี้ลองยิงดูครับแม่ลูกนี้มัน ใส่ก้อยออกไปครับ อ่าเก็บบอลให้ด้วยนะฮะข้างหลังนะฮะ หมดครึ่งแรกครับขอเสียงตบมือให้อาจารย์ด้วยครับ เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ